สวัสดียามเช้าครับทุกคนนะ ตอนนี้อยู่กับแอด adisornfamily นะครับ กับภารกิจยามเช้าเช่นเดิมนะ นู่นนะฮะ กำลังนึ่งรวยข้าวนะครับ แล้วก็ลูกประคบนะฮะ ช่วงนี้ก็จะใช้เวลาในการไปรดน้ำต้นไม้นะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า แฟบ อ้าว สวัสดีค่ะ Good morning. How are you? โอ้โห คิดถึงกันมากเลย สวัสดีตอนเช้าค่ะ ดูไข่นุ้ยนะครับ โอ้โห เอาพี่หมีอมมา มา พี่หมีอ้วน หืม ทำอะไรกัน ทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรกันอยู่ลูก คันแข้ว เอา พากันกินน้ำ โอ้ย ลูกข่อยนะฮะ นี่แหละครับ ช่วงเช้านะฮะ เด็กๆ เขา พี่หมีจะโดนมัดทั้งคืนนะครับ ที่เขามาได้เพราะพ่อผมมาตอนเช้าจะเอาข้าวมาให้นะครับ ตอนเช้าพ่อจะมา ก็เปิดรั้วแล้วก็ปล่อยหมีนะครับ หมีก็เลยเป็นอิสระนะครับ ช่วงเช้า ภารกิจยามเช้าของแอดนะฮะ รดน้ำต้นไม้หลังบ้านนะ เปิดน้ำ ระหว่างนึ่งข้าวก็ทำงานไปครับ ไข่นุ้ย กินน้ำปุ๊บฉี่ทันที ภารกิจยามเช้าเริ่มต้นขึ้น พี่หมีอ้วน ปิดก๊อกน้ำครับ อึ๊บ น้ำประปาครับ แรงพอปั๊มน้ำ ปั๊ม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 นะฮะ ถ้าไม่ต่อปั๊มก็ไม่แรงแบบนี้นะ ไปลุยกันต่อที่สวนครับ แต่ก่อนจะไปได้ต้องใส่เสื้อครับ เพราะว่ายุงครับ นี่ จะสังเกตว่าจะต้องใส่เสื้อคลุมก่อนนะครับ ไปถ้าไม่ใส่เสื้อคลุมนี่คุณจะแขนลายครับ เพราะว่ายุงลายเยอะนะครับ ก็หมวกด้วยครับ แล้วก็รองเท้าบูทด้วยครับ อันนี้ผมกางเกงผมตัวที่ผมใส่อยู่มัน เป็นขายาวอยู่ครับ พอได้อยู่นะฮะ ก็ใส่บูทไป หมวกบังตา ดูแลสวน กับป้าหางนกยูงนะครับ เมื่อวานตกใจ กล้วยออกปีครับ นี่นะครับ มีปีกล้วยเกิดขึ้นนะครับ ก็หน้าที่ เริ่มต้นขึ้น ทุกวันก็แบบนี้นะครับ จะตื่นเช้าตื่นสายก็หน้าที่ ทำไปนะครับ ดูแลสวนนะครับ สังเกตต้นมะยม ต้นนี้ยัง ไม่เป็นนะครับ หน้าปีนี้น่าจะเป็นนะครับ ปีนี้น่าจะเป็นผลผลิตให้กิน ต้น ทองอุไรนี่ปลูกเพื่อความสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็ร่วงโรยแล้ว ตอนนี้ ไข่นุ้ยหายไปไหนไม่รู้ครับเหลือแต่หมีครับ พี่หมี เหมือนได้ของเล่นครับ เสียงกัดกรอบแกรบกรอบแกรบ หมีอ้วน อ้าว นี่ไง มาแล้ว มาแล้วไข่นุ้ยจ๋านะครับ ไข่นุ้ยเขาจะมาอยู่เป็นเพื่อนประจำนะครับ เวลาผม รดสวน รด มาทำงานอยู่หลังบ้านเนาะ พูดง่ายทำงาน ผมอยู่ตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นนะ <laughs> ก็จะมาอยู่ด้วย เก็บเม็ดข้าวเขาก็จะมาด้วยนะ แต่เมื่อคืนไม่มาครับ เมื่อคืนไม่มา เมื่อคืนไปนอนเฝ้าแม่อยู่หน้าบ้านนะ ภารกิจพ่อบ้านครับ กอไผ่หลังบ้านเริ่มล้ำเข้ามา ต้องหาเวลาตัดนะครับ ดูครับ เป็นปัญหาใหญ่อยู่หลังบ้านนะครับ กอไผ่ของเพื่อนบ้านนะครับ จะสังเกตว่าใบไผ่ถ้าหล่นเข้ามาก็คือแปลงผัก โดนปกคลุมหมดนะครับ ก็เลยไม่ปลูกนะครับ ไม่ปลูกเลย เพราะโดน เขาจะล้มมาทางฝั่งนี้ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้แอดอดิศรด้วยนะครับ กับภารกิจ รดน้ำต้นไม้นะครับ กับการนึ่งข้าวนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไข่นุ้ย นะครับ เป็นเพื่อนนะครับ ในการรดน้ำนะครับ ต้นไม้นะฮะ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ adisornfamily ครับผม เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อนนะ เดี๋ยวข้าวเสร็จก่อน <laughs> มัวแต่เล่นกล้องไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องรีบทำภารกิจให้เสร็จนะครับ ขอบคุณครับ นี่ก็ทำงานควบคู่ไปครับผม <laughs>